จากดาวดวงหนึ่งที่สีขาวสีเหลืองได้อาศัยอยู่นั้น ตอนนี้สีเหลืองอ่ะคงติดอยู่ในนั้นแล้วมั้ง ฉันว่านะครับผมไปดูกันเลย เดี๋ยวก็ไปดูกันเลย เอ๊ะเกิดอะไรขึ้นเนี่ยทำไมฉันอยู่ในเนี่ยอ่าฮะจบแล้วสีเหลืองอ่ะ นี่สีขาวเป็นผู้ช่วยเหลือฉันฮ่าฮ่าจริงๆแล้วฉันแต่มากเลยเดี๋ยวจริงๆแล้วฉันไม่เคยเก่งกับ impostor ฉันเป็นโคนันกับคุณสุภดีงั้นสีขาว แกรอฉันอยู่ย่า What the fuck มานี่เลย นี่แหละนี่แหละนี่แหละเสียงดังแต๊ะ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 เลย What ก็มึงต่อยกูเลยทำให้กูเสียงดังยิ่งกว่าประตูอีก เยอะโอ้ยมึงต่อยซะเถอะไม่ไม่ไม่วิ่งวิ่งวิ่งไปเรื่อยตัวไม่ What ช่วยฉันหายไปแล้ว แกจบแล้วล่ะไอ้สีขาว What เออ มาดิเหรอเออไอ้ดำไอ้ซอบดิแต่คิดว่าเก่ามากหรือไงสีชมพูฉันมีพลังเยอะแยะมากมายย่าเออ ไอ้สีวาดเนี่ยเจอรู้จักโซโลไหมฉันรู้จักดิ นี่นะเจ้าเจ้าโหดว่าเฮ้ยสองรุมหนึ่งเหรอแฟร์มากช่วยกันเลยนะเอาแล้วหายไปไหนแล้วไอ้ฮ่าฮ่าแกรู้จักไหมก็เอาโลกันดีได้ดีได้ดีได้ฮ่าโอ้ยยาวิยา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 นายเก่งกว่าที่คิดว่าเนี่ยว่าจะเนี่ยฮะโอเคโอ้ยยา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 โอ้ฉันขอยอมแพ้ดีกว่าฉันขอยอมแพ้ฉันยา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 ฉันชนะแล้วจับตัวจ้าไอ้ลูกเอ้ยเอ้ยเออขอบใจมากนะลูกฮะเออเป็นเวทมนต์ที่ดีที่สุดนี่ลบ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 ในการเหรอเนี่ยลบได้ทุกอย่างเลยวัดพลังหมดแล้วยาวยาวยาวจุงยอมแพ้แล้วสีขาวโปรดติดตามโตต่อไปเรื่องเลือดยายใหม่ของข้าเจ้าหู